ที่ได้ยินเสียงแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะไปรบกันที่ไหนนะคะ แต่นี่คือเสียงของโพนค่ะ โพนคือเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนพัทลุงมาตั้งแต่อดีตค่ะ คนพัทลุงมักจะพูดว่าเกิดมาก็เห็นโพนแล้ว และวันนี้พัทลุงมีโพนมงคลเก้าลูก ซึ่งอยู่ณที่ต่างๆของเมือง ให้คนไปตีดังๆรับสิริมงคลค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ โพนก้องฟ้า โพนพสุธาสนั่น โพนขวัญเมือง โพนเรืองเดชา โพนมหามงคล โพนมนเทวัน โพนอนันตชัย โพนพิชิตไพรี และโพนศรีไพศาลค่ะ จากคนโบราณสร้างโพนไว้ในวัดเพื่อตีบอกเวลา หรือแจ้งสัญญาณเตือนเมื่อมีภัย วันนี้ค่ะ คนยุคใหม่พัทลุงมีโพนมงคลเก้าลูก ให้คนทั่วไปได้รู้จักเอกลักษณ์เมืองพัทลุงค่ะ